สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาลุยป่าอ้อยครับ ไปเบิ่งเพิ่นตัดอ้อย พู้นอยู่ไกลๆ พู้นครับ อยู่ไกลๆ พู้น เดี๋ยวเฮาสิย่างไปเบิ่งว่า มีผู้ใดแหน่ มีจักคนเนาะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ โอ้ ลำอ้อย มีแต่ลำงามๆ ใหญ่ๆ แต่ว่า เบิ่งครับ มาเบิ่งกันว่าผู้ใดตัดอ้อยอยู่นี่ครับ เอ้า คือคุ้นๆ ท่านี่ครับ คุ้นๆ เด้ท่านี่ คุ้นๆ เด้ท่านี่ครับ
หาผู้ใด
ให้ทายครับพี่น้อง ให้ทายครับว่าเป็นผู้ใด
ตึงตึงตึง
นั่น เอาแล้วบัดนี้ รายงานตัวครับ รายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะ น้องเล็กอนาถาแดนค่ะ ตอนนี้มาฟ้อนอยู่ในไฮ่อ้อย
เจ้าก็ตัดเป็นอยู่ติใหญ่อ้อยก็ได้
เป็นค่ะ ว่าจะได้เงิน โอ้ แต่ว่าบ่คืออยู่เทิงหั้นเด้อ ผู้ให้หลาย
อยู่เทิงหั้นเฮ็ดจั่งใดครับ เทิงหั้น เด้อนางเด้อ เด้อ เด้อนางเด้อ ตึง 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 โอ้ ปาด มาเบิ่งเพิ่นตัดอ้อยครับ น้องเล็กอนาถาแดนครับ
อนาถาแดนนะครับ
หัวหน้าทีมน้องเล็กอนาถาแดนครับ
ของแท้
ครับ กับมี มื้อนี้ก็มีคุณตาประภาสนะครับ ส่วนหมอลำเพชรรัตน์ น้ำเพชร เพชรรัตน์ นั่งเป็นกำลังใจอยู่ในป่าน้อยๆ นั่นครับ
อยู่ในหัว อยู่ในป่า
บัดนี้เดี๋ยวเฮาสิย่างอ้อมไปเบิ่งอีกฝั่งทางหนึ่งนะครับ ว่ามีผู้ใดแหน่อยู่ฝั่งทางพุ้น ได้ยินแต่เสียงเว้ากันจอแจจอแจอยู่ฝั่งทางพุ้นครับ อยู่ฝั่งทางพุ้น เดี๋ยวผมสิย่างไปเบิ่งนะครับเด้อ มัดอ้อยครับ มื้อนี้มาตัดอยู่บ้านโนนดินจีครับ โนนดินจี บ้านแถวๆ บ้านโอโลครับ มัดละ 4 บาท 50 พะนะ เพิ่นว่า ตาสะออนคัก เนี่ย ตัดอยู่ทางนี่พัดแม่นคุณแม่แดงนะครับ คุณแม่แดงกำลังตัดอ้อยล้มครับ ตัดอ้อยล้ม เบิ่งข้างหลัง คุณแม่แดงเป็นคุณแม่ของน้องเล็กอนาถาแดนครับ เพิ่นมามื้อนี้ อยากแก้แล้วว่าซั่นว่า คุณแม่แดงว่า อยากแก้แล้ว วินวินอยากแก้ว่านะ
เอามาแก้ดิ
ครับ อันนี้คุณแม่แดง ย่างไปทางพี้ครับ ได้ยินเสียงขวกๆ อยู่ทางพี้บัด เอ้า เขียวๆ อยู่นี่มันผู้ใดเนาะบัดนี้เนาะ เบิ่งข้างหลังครับ เห็นแต่ข้างหลังไวๆ มันผู้ใดล่ะฮะ นี่นะครับ อันนี้มัดจักบาทครับนี่ มัดจักบาทครับนี่
มัดละ 4 บาทครับ
มัดละ 4 บาท
ครับ
อ๋อ คือเสียงคุ้นๆ คือเสียงคุ้นๆ ครับ
สวัสดีพี่น้อง
เอ้า หมอลำสุวรรณสามตัวนี้แหม
แม่นครับ
ป๊าด หมอลำสุวรรณสามน้อยฟ้อนอ้อมโพน <laughs> มาตัดอ้อยครับ พุ้นน่ะ บู๊ย เบิ่งดูพุ้น ได้จักมัดแล้วครับมื้อนี้
มื้อนี้ได้ 60 กว่ามัดครับ
ป๊าด มัดละ 4 บาท 4 บาท 50 ว่าติ
4 บาทซื่อๆ ครับ
โอ้ เอาไปไว้ไสเงินแหม ทั้งลำทั้งตัดอ้อยแท้
ไว้ใช้หนี้ครับ
ไว้ใช้หนี้ โอ้
งานลำบ่มีครับ งานลำบ่มีครับ
โอ้
เอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใด พี่น้องหมอลองหมอลำ สำบายคือผมบ่ นอนขาไกวห่างสำบายคือหยังนะ ร้อน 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 ร้อยเงินกับเมียบ้านดอก ร้อนคัก อ้อยกะล้มพี่น้อง อ้อยล้ม ล้มมานึกพืชครับผม
ครับ ได้ยินแต่เสียง ได้ยินแต่เสียงเว้ากันจ้อแจ้จ้อแจ้ บัดย่างมาทางหลัง บัดฟังทางพุ้น บัดแม่นน้องเล็กอนาถาแดนกับคุณพ่อประภาส <laughs> อ้อมมาฟังทางพี้บัดเป็นหมอลำสุวรรณสาม
ครับ ละเขียวเอ้ย ไปเสนอโนลา ให้คืนละมาสาพีมา
หมอลำสุวรรณสามตัดอ้อยก็เป็นครับ เซียนตัดอ้อยเก่าพะนะ
ผู้ใดบ่มีเวียกบ่มีงานครับผม มาตัดอ้อยก็ได้ครับ รายได้ดีครับ แต่ว่าเมื่อยเบิดเท่านั้นครับ
มัดละ 4 บาท
งานนี่เฮ็ดได้ ถ้ามาตัดอ้อยสิเฮ็ดงานได้แต่ยามเว็นครับ ยามมื้อคืนบ่สามารถเฮ็ดได้ครับ
เมื่อวานได้ 1,000 ว่าติครับ เมื่อวานนี่
เมื่อวานนี่สองคนกับเมียได้เกือบพันได้แหละครับผม
โอ้
แต่มื้อนี้คือสิได้อยู่ดอก สองคนสิได้อยู่ 400 เงิน อ้อยล้ม เป็นไงพี่น้อง โควิดมาสำบายดีบ่พี่น้อง หมอลองหมอลำครับผม ผู้ลางคนก็ไคแน่ ผู้มีเงินตุนเนาะ ผู้เฮ็ดงานประจำ อันนี้ผู้มีงานประจำพี่น้อง ปีกาย วังหนึ่งนี่โควิดมารอบแรกนี่ก่อสร้างครับ รอบที่สองตัดอ้อยครับผม คันแม่นมารอบที่สามคือจะได้ถอนหมอยครับ เบิดแล้วล่ะบัดนี้ เนื้อที่เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง
ครับ อวยมาทางพี้ผัดแม่นตออ้อยครับ เป็นลำอ้อย มัดอ้อยนะครับ มัดละ 4 บาท 4 บาทก็คือเพิ่นให้เป็นกอง กองละ 20 บาทครับ อ้อยฝีมือหมอลำสุวรรณสามน้อย ฟ้อนอ้อมโพน เป็นคนตัดครับ พุ้นครับ เบิ่งเพิ่นสิโชว์ลีลาการตัดอ้อยครับ เอาเลยครับ เอาแล้วครับ สางใบอ้อยครับ ตัดเทื่อละสองต้นครับ ตัดเทื่อละสองลำครับ พุ้นครับ ไวขนาดครับ หมอลำสุวรรณสามตัดอ้อย พุ้น
มาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มีเวียกบ่มีนั่นน่ะ ตัดอ้อยช่วยกัน รายได้ดีแต่บ่มีประกันสังคม
เอา พอส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง แดดแฮงครับ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ